สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ข่าวจากกรมการค้าภายในนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้มีมติในข่าวประชุมครั้งที่ 10/2564 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2564 เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 18 มีดังนี้ ข้อ 1 ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 8 มีนาคม 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 18 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 มีนาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ 11,879.99 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ 9,759.12 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุม ตันละ 10,943.57 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียว ตันละ 11,229.76 บาท ข้อ 2 การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 18 ในวันที่ 8 มีนาคม 2564 มีดังนี้ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ 2,120.01 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ 240.88 บาท 4. ข้าวเปลือกหอมปทุม ตันละ 56.43 บาท 5. ข้าวเปลือกเหนียว ตันละ 770.24 บาท ประกาศณวันที่ 8 มีนาคม 2564 นะคะ ผู้ประกาศนายวัฒนศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ประธานอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว การชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ก็มีตามรายละเอียดตามประกาศนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ